ผู้ชมฮะส่วนเมื่อวานนี้ช่วงค่ำที่สามโคกปทุมธานีมีเหตุการณ์คนร้ายบุกไปยิงชายกับหญิงคู่หนึ่งซึ่งเป็นสามีภรรยากันนะฮะเขาบอกว่าทางฝั่ง
ค่ะ
สามีภรรยาคู่นี้เนี่ยกำลังนั่งดื่มเหล้ากันอยู่ภายในบ้านพักของตัวเองนะครับแล้วจู่ๆคนร้ายซึ่งเบื้องต้นมีข้อมูลมาบอกว่าเป็นคนขับรถตู้
อืม
ควงปืนบุกเข้ามาแล้วยิงใส่ทั้งคู่นะครับโดยตั้งใจเนี่ยรัวยิงไปทางฝั่งฝ่ายหญิง
ค่ะ
ผู้หญิงตายนะฮะ
อืม
ส่วนผู้ชายเนี่ยที่เป็นสามีคนตายเนี่ยโดนยิงไปอาการสาหัสเช่นเดียวกัน
อืม
ปมประเด็นเบื้องต้นรายละเอียดเนี่ยเห็นบอกว่าน่าจะเป็นเรื่องชู้สาวหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวไปติดตามรายละเอียดทั้งหมดนะครับในสดจากที่จริงครับ
ค่ะ
เชิญคุณชินเลยนะครับ
อยู่ที่สภ.สามโคกนะฮะผู้ชม ในพื้นที่สภ.สามโคกณเวลานี้เนี่ยผู้ก่อเหตุก็อยู่ด้านหลังและก็มีญาติมาให้กำลังใจและมาสอบถามเรื่องของความคืบหน้าต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับคดีนี้คุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูกันหน่อยมันสืบเนื่องจากเมื่อวานเนี่ยทางตำรวจสภ.สามโคกจังหวัดปทุมธานีครับเขาได้รับแจ้งเหตุว่ามีศพ ของผู้เสียชีวิตลักษณะคือถูกยิงและมีคนถูกยิงอาการสาหัสเช่นเดียวกันนะครับไปตรวจสอบแล้วอยู่ภายในบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่ 3 ตำบลเชียงรากใหญ่อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนะครับเบื้องต้นเนี่ยผู้เสียชีวิต มีชื่อว่าทางด้านของนางสาวสุรีรัตน์สุวรรณเกิดอายุ 40 ปีครับคนนี้เป็นเจ้าของบ้านส่วนผู้บาดเจ็บนั้นชื่อว่านายอเนกมีมากอายุ 48 ปีถูกยิงเข้าที่หน้าอกและช่วงเอวทั้งคู่นั้นเป็นสามีภรรยากันนะครับขณะเดียวกันนางสาวสุจัญญาสุวรรณเกิดอายุ 54 ปีคนนี้เป็นพี่สาวของ ผู้ตายครับบอกว่าก่อนหน้านี้ได้ว่าจ้างรถตู้ของผู้ก่อเหตุเนี่ยไปร่วมงานแต่งของลูกสาวที่คลอง2ปทุมธานีขากลับมาก็มีการตั้งวงสังสรรค์ดื่มเหล้ากันนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยคนร้ายก็กลับบ้านแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์สีน้ำเงินมาอีกครั้งทั้งหมดทั้งมวลนี้คุณผู้ชมมีกล้องวงจรปิดจับพฤติกรรมเอาไว้ได้ระหว่างที่ขี่รถจักรยานยนต์มา จากนั้นครับผู้ก่อเหตุเนี่ยไม่พูดพร่ำทำเพลงครับชักปืนยิงนางสาวสุรีรัตน์เสียชีวิตแล้วก็ยิงนายอเนกทันทีก่อนที่จะหันกลับมาบอกว่ากูหมดไปเยอะแล้วแล้วก็จะขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยหลบหนีไปทันทีนะครับแต่ว่าล่าสุดไม่นานนักหลังจากที่เกิดเรื่องเนี่ยทางตำรวจก็ไปสามารถรวบตัวนายโสพล ธรรมสะดวกนะครับอายุ 42 ปีเจ้าตัวก็สารภาพว่า ตัวเองเนี่ยได้คบหากับผู้ตายมาหลายเดือนแล้วนะครับโดยที่ฝ่ายหญิงบอกว่าเป็นม่ายและไม่มีสามีก็เลยยอมทุ่มเทให้ทั้งความรักให้ทั้งการดูแลมาตลอดหลายเดือนเพิ่งมาทราบว่าฝ่ายหญิงนั้นมีสามีก็เนื่องจาก ผู้ตายเนี่ยให้มารับญาติๆไปงานแต่งหลานก็มีการยืมรถตู้ของน้องมารับให้เลยนะฮะไปงานแต่งเสร็จแล้วก็มาที่บ้าน เนี่ยก็ชวนกันดื่มเหล้าสังสรรค์ร้องคาราโอเกะแต่จู่ๆเพิ่งมาทราบความจริงว่าผู้ตายมีสามีครับยอมรับว่าโกรธก็เลยกลับบ้านไปเอาอาวุธปืนแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์มาก่อเหตุกระหน่ำยิงทันทียืนยันว่าทั้งรักทั้งแค้นนะครับแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเมาอีกด้วยและทำไปด้วยอารมณ์ชั่ววูบตอนนี้เขาบอกว่าอยากจะขอโทษญาติๆอีกด้วยครับแต่ว่าในช่วงนั้นเขาไม่ไหวจริงๆฮะไปฟังเสียงนายโสพลเนี่ย สารภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
คือว่า หมดไปเยอะ
หมดเขาไปเยอะไปมันประมาณเท่าไหร่ที่บอกหมดไปอะ
พี่ต้องดูในโทรศัพท์ครับ
ในโทรศัพท์พี่เองใช่ไหม
ผมรักเขา
อ๋อพี่รักเขาเหรอแล้วเขาให้
เขาหลอกผมครับ
เขาใครหลอกพี่ ผู้หญิงใช่ไหมเขาหลอกพี่ยังไงบ้าง
หลอกเรื่องเงินครับให้ความหวังผมเยอะ
เยอะยังไงอย่างเช่นว่า
แล้วผมก็รักเขามาก
อ๋อเรารักมาตั้งแต่ก่อนที่เขาจะมีแฟนคนนี้ใช่ไหม
แฟนคนนี้ผมไม่รู้ผมเจอวันนี้
เพิ่งมาเจอวันนี้ว่าเขามีแฟน
ครับ
ตกใจไหมตอนที่รู้ว่าเขามีแฟน
ตกใจครับ หมดไปเยอะ
พี่ยิงคนที่เรารักพี่เสียใจไหม
เสียใจมากผมไม่เหลืออะไรแล้วอะ
ผู้ชมครับเบื้องต้นทางตำรวจสภ.สามโคกได้ดำเนินคดีกับนายโสพลตอนนี้ฝากขังอยู่ด้านหลังเป็นห้องควบคุมผู้ต้องขังเตรียมที่จะส่งศาลจังหวัดปทุมธานีเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายกันต่อไปนะครับตัดมาสดๆที่นี่ฮะที่โรงพักสภ.สามโคกกันหน่อยผู้ชมตอนนี้เดี๋ยวมาคุยนะเพราะว่าญาติของทางด้านนายโสพลเนี่ยก็มารอเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ นายโสพลเองที่ตอนนี้เห็นบอกว่าสภาพจิตใจค่อนข้างย่ำแย่เมื่อวานนี้ก็มีการพยายามจะคิดสั้นฆ่าตัวตายเช่นเดียวกันเพราะว่ามีความผิดหวังในความรักจริงๆนะฮะเดี๋ยวมาคุยสดๆตอนนี้ญาติเนี่ยอยู่ด้านในหมดแล้วและหนึ่งในนั้นก็คือ เป็นญาติของคุณโสพลสวัสดีครับ อันนี้เป็นอะไรกับคุณโสพลฮะ
เป็นรุ่นน้องครับ
เป็นรุ่นน้องวันนี้มาเยี่ยมเมื่อกี้ได้คุยอะไรบ้าง
ใช่ครับ ก็ไม่ค่อยได้คุยอะไรเลยครับ
ไม่ได้คุยสภาพจิตใจเขาเป็นยังไงบ้าง
ก็ย่ำแย่ครับนอนไม่ค่อยหลับ
ถามจริงเราทราบไหมว่าโสพลรุ่นพี่เราเนี่ย กับผู้หญิงที่เสียชีวิตเขาคบหากัน
ไม่ทราบครับเพราะอยู่คนละบ้านกัน
ไม่ทราบ อ๋ออยู่คนละบ้านแต่เมื่อกี้คือที่เห็นเนี่ยคือใจแย่แล้วนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ กินข้าวไม่ได้
เขากินข้าวไม่ได้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ใช่ครับ
มีบ่นคิดสั้นกับญาติๆไหมฮะ
ก็มีครับ ใช่
บ่นคิดสั้นเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ปกติเขาจะเป็นคนร่าเริง
เขาเป็นคนเงียบๆไม่ค่อยยุ่งกับใครครับ
และเขาไม่บอกด้วยใช่ไหมว่าใคร เขาคบหากับใครเนี่ยเขาไม่บอกด้วยใช่ไหมฮะ
ไม่ได้รู้ครับเพราะว่าอยู่คนละบ้านกัน
โอเคโอเคได้เดี๋ยวจะไปเยี่ยมต่อใช่ไหมฮะขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวเชิญเลยนะฮะผู้ชมครับ อันนี้คือสดๆที่คุยกับทางด้านของคนที่มาเยี่ยมก็จะมีญาติและอีกสักครู่เนี่ยอีกสักพักก็จะมี ญาติเนี่ยทยอยเป็นคุณยายของนายโสพลเองนะฮะคุณยายเดี๋ยวเชิญนะเชิญด้านนอกเลยครับคุณยาย ยายสวัสดีครับ คุณยายตอนนี้เดี๋ยวเชิญตรงนี้ก็ได้ฮะ ตอนนี้เป็นไงบ้างฮะโสพล
ฮะ
ที่ได้คุยเป็นไงบ้างพี่
ก็เป็นไงมันก็ทำใจไม่ได้
เขาเครียดไหม
ก็เครียดนะครับ มันไม่คนไม่เคยติดคุกไม่เคยมีคดีอะไร
เมื่อวานก็คือหลักๆเนี่ยที่เขาบอกคุณยายนั่งนี่ก่อนได้ฮะ
ยายไปแล้วครับไม่ได้กินข้าวเลย
อ๋อ ที่เขาบอกคือมันมีความผิดหวังเรื่องความรักอันนี้เราทราบว่าเขาคบหาใครไหมฮะ
ผมก็พูดอะไรมากไม่ได้เพราะทางนี้ก็เป็นญาติใช่ไหมทางนู้นเขาก็สูญเสีย ผมพูดอะไรมากไม่ได้หรอก
ครับคุณยาย
ใช่ไหม
ได้คุณยายได้บอกอะไรกับหลานเมื่อกี้ได้
บอกไม่ให้เครียดอย่าเครียดนะลูก
นี่คือสั้นๆเขาร้องไห้เขาเสียใจอยู่ใช่ไหมยาย
แค่นั้นแหละ ค่ะ
ครับครับ
เขาไม่เคยติดไง ไม่เคยมีโทษอะไรเลย
ไม่เคย
เพิ่งเนี้ยครั้งแรก
นะครับยายได้ครับคุณยายขอบคุณนะครับคุณยาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับนี่เป็นญาติของนายโสพลนะครับแล้วก็เพื่อนสนิทเพื่อนรุ่นน้องเนี่ยก็มาเยี่ยมมาให้กำลังใจหลายหลายอย่างเนี่ยก็อยู่ในส่วนของคดีความนะฮะ หลายอย่างก็เราก็ต้องเข้าสู่กระบวนการต่างๆนะฮะโดยเฉพาะจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยในช่วงเที่ยงช่วงบ่ายเนี่ยตอนแรกมีการบอกว่าอาจจะไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแต่สุดท้ายทางผู้ก่อเหตุนะฮะ ไม่ยินยอมที่จะทำแผนเพราะว่าไม่สะดวกกลัวว่าจะเกิดอันตรายขึ้นต่างๆนานาตำรวจก็เลยประเมินแล้วนะฮะเตรียมนำตัวเนี่ยฝากขังศาลจังหวัดปทุมธานีขณะเดียวกันตอนนี้สภาพจิตใจของคุณยายเนี่ยค่อนข้างที่จะย่ำแย่นะครับรวมถึงตัวของผู้ก่อเหตุเองหลังจากนี้ก็ขอให้เป็นกระบวนการทางกฎหมายกันต่อไปนะครับช่วงนี้กลับไปที่สถานีครับ
นี่นะครับความคืบหน้าล่าสุดนะฮะก็เป็นปมเรื่องชู้สาวนั่นแหละนี่นะครับเสียชีวิต1แล้วก็สาหัสอีก1
โอ้แต่ก็คนตายอะค่ะฝั่งผู้หญิงเขาก็ไม่สามารถมาชี้แจงได้แล้วว่าไป มีเรื่องชู้สาวจริงหรือไม่
ครับ
นะคะ